ไม่ไหวแล้ว
MORAKNIV Mora Knife นะครับ มีดจาก Mora รุ่นนี้เป็นรุ่น Kansbol นะครับ Multi Mount สีเขียวนะครับ
โอเคอุ้ยแตงโมเย็นเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวเราจะปอกแตงโมกินกันนะครับ
อย่าซูมที่มือนะ นั้นดึงออกไงวะเนี่ย
ดึงออกเลย
โอ้ย
ใบเป็นใบ Stainless Steel นะครับ แล้วก็มีการ ทำบริเวณด้านปลายให้ผอมลงเนาะ ทำให้สามารถแทงแล้วก็ผ่ากับงานละเอียดมากขึ้น วันนี้เราจะมาปอกแตงโมกินกันนะครับ
รู้สึกเน่านิดนึงอ่ะ
น่าจะเน่านะ ไม่ปอกด้านนอกหรอครับพี่
มันเน่าครับพี่ตรงนี้
พี่เฉือนออกอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนมือพี่ครับ เน่าใช่ไหมเปิด
นิดนึง รัตเติ้ลนิดนึงเน่าเปลือก
นั่นคืออะไรหนอนเหรอ
ไม่
มันแห้งเฉยๆเนาะมันช้ำ
แห้ง ผ่าง่ายดีแท้ คุก อ่ะครับผม เชียสครับ
คนละชิ้น กินแบบเถื่อนๆ
อ๋อทำไมต้องตัดอย่างนี้เพราะว่าเราเก็บไว้ก่อนที่นี้แค่ทั้งลูกอร่อยกว่า เชิญครับผม
เชียส สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวมีดบ้างนะครับ ซึ่งผมก็จะรีวิวอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าได้มีโอกาสซื้อมา นี่เป็น Mora Knife นะครับ รุ่น Kansbol นะครับ ถ้าอ่านเป็นสำเนียง Swedish ก็อ่านว่า Morakniv นะครับ Morakniv นะครับ ก็คือมีด Mora Knife นั่นเองครับ Morakniv นะครับ ก็จะเป็นมีด outdoor survival หรือว่าจะเรียกว่ามีด bushcraft ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี ด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ แล้วก็จะมี 2 เวอร์ชันด้วยกันก็คือเป็นเวอร์ชันที่เรียกว่า Basic Model มันไม่มีชื่อเรียก Basic หรอก มันก็จะเรียกว่า Kansbol เฉยๆนะครับ ซึ่งจะมีสีดำสีส้มนะครับ สีเขียวนะครับ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับในรูป แล้วก็จะมีเวอร์ชันที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Multi Mount นะครับ ซึ่งรุ่นที่เป็นซอง พลาสติกแข็งธรรมดาก็จะไม่มีเมาส์นี้ขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้จะมีเมาส์มาด้วยนะครับ ราคาจำหน่ายของเวอร์ชันนี้นะครับ จะมีสีเขียวก็จะเป็นรุ่นที่มี multi mount นะครับ กับสีดำแล้วก็สีส้มนะครับ มีดำส้มเขียวก็คืออันนี้นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 2,250 บาทนะครับ อันนี้ซื้อจากร้าน Ari Outdoor นะครับ ตัวแทนจำหน่ายบริษัท ของMora Knife นะครับ คือเขานำเข้ามีดยี่ห้อนี้เข้ามามีหลายรุ่นด้วยกัน ผมรีวิวไปบ้างแล้วนะครับ หน้าตามีดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาในกล่องกระดาษรีไซเคิลนะครับ ด้านข้างก็จะมีรายละเอียดบอกถึงสเปคของใบมีดนะครับ แล้วก็คุณสมบัติการใช้งานต่างๆ จะมี สามารถใช้งานกับตัวจุดไฟได้นะครับ multi mount คือสามารถยึดกับวัสดุหรือว่าพื้นผิวหลายๆหลากหลายรูปแบบได้นะครับ ความหนานะครับ หนา 2.5 มิลลิเมตรหรือว่า 0.1 นิ้วนะครับ ก็คือแบบความหนาใบมีดนะครับ น้ำหนัก 177 กรัม หรือ 6.2 ออนซ์นะครับ ความยาว 8.9 นิ้ว หรือว่า 226 มิลลิเมตร แล้วก็คมมีดนะครับ ความคมอยู่ที่ 4.3 นิ้ว หรือว่า 109 มิลลิเมตร วัสดุทำด้วย Stainless Steel นะครับ ของสวีเดนนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ MORAKNIV Kansbol นะครับ โอเคนะ มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ 2,250 เปิดมาข้างในมีอะไรมาให้บ้างครับ ไม่มีคู่มืออะไรมาเนาะ อย่างนี้นะครับ มีด ในนี้จะมีสายรัดนะครับ ซึ่งเป็นสายเวลโครสีดำนะครับ สามารถใช้สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ มือผมจะมีกาวติดอยู่หน่อยเนาะ พอดีเพิ่งไปทำงานประปามานะครับ มือก็จะมีกาวยังล้างไม่ออกนะ ก็ใส่สายเข้าไปแล้วก็รัดกับพวกท่อหรือว่าพวก เป็น handlebar อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะยึดฝักมีดหรือว่าตัวมีดกับวัสดุอื่นๆที่ไม่ใช่ ห้อยติดตัวนะครับ แล้วก็ตัวพลาสติกด้านนอกก็จะเป็นพลาสติกชั้นดีเลยนะครับ Made in Mora Sweden นะครับ ก็คือเป็นชื่อสถานที่ของเขานะครับ มาอย่างนี้นะเป็น เหมือนเป็นเมาส์จับนะครับ นี้จะมีตัวรัดนะครับ มีดเข้ากับ ตัวฝาปิดล็อกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะว่ามันใช้ยังไง อันนี้เป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับ เราจะเป็นกระดุมนะครับ เป็น แป๊กกระดุมแบบนี้นะครับ ก็น่าจะทนน้ำทนความชื้นได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกแข็งสีดำนะครับ ใช้รีเวตยึดติดกันมา แล้วก็หน้าตาจะคล้ายๆกับเหมือนเป็นหนังนะ แต่ไม่ใช่หนังนะครับ โดนน้ำได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สองอย่างนี้ก็เดี๋ยววางไว้ข้างๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตัว ฝักมีดนะครับ สามารถถอดออกจากตัว multi mount ได้นะครับ ก็คือแกะแบบนี้นะครับ ลอกออกมันแน่นหนาอยู่เนาะ ลอกออกนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็แค่เลื่อนตัวฝักมีดออกแบบนี้เลยนะครับ ยกขึ้นแค่นี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวรองรับ ซึ่งตัว multi mount นี้เนี่ยครับจะซื้อต่างหากไม่มีนะครับ ต้องซื้อมีดเวอร์ชันที่เป็น multi mount เท่านั้น ซึ่งตัวนี้จะเป็น multi mount สีเขียว รู้สึกจะมี multi mount สีดำหรือว่าสีส้มด้วยนะครับ แต่ว่ามีดรุ่นนี้จะมีดำส้มเขียวนะครับ ซึ่งเขียววันนี้ก็จะมาพร้อม multi mount อันนี้นะครับ ฝักมีดและวัสดุด้ามนะครับ ตัวนี้ก็จะผลิตด้วยพลาสติกนะครับ น่าจะเป็นพลาสติก ABS ชั้นดีเลยนะครับ ซึ่งงานผลิตก็ทำออกมาได้ดีมาก แล้วฝักมีดเองก็จะมีความยาวยาวมากนะครับ หุ้มมาถึงด้ามมีดประมาณครึ่งหนึ่งของด้ามมีดซะด้วยซ้ำนะครับ ลักษณะฝักก็จะเป็นแบบ ปาดบริเวณปลายหรือตรงกลางเนี่ยออกเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ความหนาลงเวลาพกติดตัวก็จะไม่เกะกะนะครับ แล้วก็จะมีสันแข็งๆขึ้นมาออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวฝักยุบลงไปนะครับ ปลายจะมีรูระบายความชื้นแล้วก็น้ำออกด้วยนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานมีดได้ ในน้ำใต้น้ำก็จะทำให้มีดเกิดสนิมหรือว่าอาจจะเกิดความเปียกชื้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวระบายความชื้นและระบายน้ำออกแม้วัสดุจะเป็น Stainless Steel ก็ตามนะครับ ส่วนลักษณะตรงนี้ก็จะมีเป็นชื่อยี่ห้อ Mora Knife แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับของเขาอยู่ นะครับ ตัวอุปกรณ์ยึดก็จะเป็นลักษณะเป็น belt loop แบบนี้นะครับ เป็นห่วงซึ่งทำด้วย วัสดุสังเคราะห์นะครับทำเหมือนเป็นหนังเทียมนะครับ ก็คือโดนน้ำได้ไม่เปื่อยนะครับ แต่มันดูเหมือนหนังมากเลยเนาะดำๆนะครับ ซึ่งออกแบบดีมากๆนะครับ แล้วก็จะห้อยอยู่ข้างๆตัวเรานะครับ แล้วฝักมีดก็เป็นแบบ reversible คือสามารถที่จะสลับด้านซ้ายขวาได้นะครับสำหรับคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวาก็ตาม ไม่จำเป็นต้องออกแบบมาใช้สำหรับคนถนัดขวาอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวล็อกนี้นะสามารถจะเลื่อนออกได้ถ้าเราไม่ต้องการที่จะใช้ตัว belt loop แบบนี้ก็ดันลงนะครับ มันจะมีเสียงแก๊กนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างแน่นอยู่เนาะผมพยายามจะ ดันให้ดูนะครับ แน่นมากเลยนะครับ แน่นมากครับ ก็มาดูที่ตัวมีดก่อนดีกว่านะครับ มีดเวลาจะใช้งานก็คือจะจับอย่างนี้ครับ แล้วก็ดันนิดนึงนะครับ หรือว่าดึงหนีก็ได้นะครับ ก็จะเลื่อนออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใบมีดก็คมมากๆนะครับ ตัวนี้ใช้ใบเป็น Scandinavian Grind นะครับ ก็จะเป็นการลดระดับตรงปลายกึ่งกลางนะครับทำให้คมมีดบริเวณปลายตรงนี้บางลงนะครับ จากตรงบริเวณสันความหนา 2.5 มิลแล้วบางลงนะครับทำให้สามารถใช้งาน bushcraft แกะสลักหรือว่าใช้งานละเอียดละเอียดได้นะ แบบว่าหั่นผักหั่นอาหารหั่นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าคมมีดมันบางแล้วก็ตัวมีดก็บางทำให้สามารถที่จะเฉือนนะครับ ตัดทะลุเข้าไปในอาหารหรือว่าในวัสดุที่เราต้องการที่จะใช้งานละเอียดละเอียดได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ผ่าแตงโมนะครับ ใช้ผ่าแตงโมมีดแบบ ตัดง่ายมาก แล้วสเตนเลสที่ใช้ผลิตก็เป็นสเตนเลสของสวีเดนเองนะครับ เป็น Mora Knife Made in Sweden Stainless นะครับ ก็เป็นสเตนเลสชั้นดีของเขานะครับ ลักษณะมีดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใบมีดด้านข้างก็จะปาดลดระดับตรงบริเวณตรงกลางไปถึงปลายนะครับ แบบนี้ ด้ามนะครับผลิตด้วย โมนะครับ ซึ่งข้างในจะเป็น ABS นะครับ มีดตัวนี้ไม่ใช่มีด full tang นะครับ จะเป็นมีด half tang ก็คือตัวเหล็กด้ามจะมาประมาณนี้นะครับ ไม่ทะลุออกมาถึงด้านหลัง จะต่างกับรุ่น Gerberg นะครับ ซึ่งจะมี carbon steel กับ stainless steel ให้เลือก อนาคตถ้าผมมีโอกาสได้ซื้อมาเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูอีกนะครับ Gerberg ก็จะเป็นมีดที่ใช้งานถึกกว่าตัวนี้นะครับ จะเป็นมีดที่ มีทั้ง carbon steel สีดำแล้วก็จะมี Stainless Steel สีเงินนะครับ ราคา carbon steel จะแพงกว่าด้วยนะครับ น่าจะซื้อมาทั้ง 2 ตัวเลย มีแต่สีดำนะครับ Gerberg ไม่มีสีอื่น นะครับ เท่าที่ทราบตอนนี้ ด้ามนะครับ ตรงนี้บริเวณด้านข้างก็จะเป็น ABS แข็งนะครับ โครงด้านในก็ด้วยแล้วส้นด้วยนะครับ แต่ส่วน grip ด้านนอกนะครับ จะเป็นยาง หนึบมือนะครับ ซึ่งก็จะไม่เหนียวนะ ใช้งานเป็นนานๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น grip ที่ Mora เรียกว่า dry flex นะครับ ก็คือเป็นยางสังเคราะห์ที่ไม่ทำให้เกิดการแพ้สำหรับคนที่แพ้ยางพารา นะครับ ตัวนี้ก็จะมีรูสำหรับใส่ lanyard ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี pommel หรือว่าตัวส้นนะครับที่เรียบๆใช้เคาะอะไรได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ full tang แล้วไม่ใช่เหล็ก เพราะฉะนั้นก็ใช้งานหนักหน่วงมากๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้หนักประมาณหนึ่ง หลุมตรงนี้จะออกแบบมาให้มีกลไกล็อกนะครับ คือตัวซองเองจะมี ติ่งข้างในนะครับนี้นะครับเวลาเราดันตัวมีดเข้าไปตัวติ่งนี้จะมาอยู่ในร่องนี้ทำให้ตัวมีดถูกเก็บไว้ในฝักอย่างปลอดภัย โดยที่ไม่เลื่อนหลุดออกมาง่ายๆนะครับ แล้วก็ฝักเองก็เป็นพลาสติกแข็งไม่ยุบตัวนะครับ โดนความร้อนก็ไม่ละลายง่ายๆนะครับ ก็เข้ากับตัว body เลยนะครับฝักสีดำด้ามก็สีดำฝักส้ม ฝักอะไรก็สีก็ตามนั้นเลยนะครับ มีดก็จะมีความคมอยู่ประมาณนี้นะครับ สันมีดเป็นแบบ 90 องศา แล้วก็ค่อนข้างที่จะคมนะครับ สามารถใช้จุดแท่งฟลูออโรเซียมหรือแท่งแมกนีเซียมจุดไฟได้นะครับ แล้วก็สันมีดมีความหนา 2.5 มิล สามารถใช้ baton ได้ คือสามารถใช้ ตอกนะครับ ผ่าไม้ผ่าอะไรได้ ผมลองดูแล้วนะมันผ่าได้นะครับ ซึ่งก็ใช้งานไม่หนักเท่ากับ Gerberg แต่ว่าก็ยังใช้งานได้หนักมากกว่าหลาย ๆ รุ่น และใบมีดก็ยาวด้วยนะครับ ซึ่งก็โอเคเลย คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองถอดไอ้เมาส์นี้ออกบ้างนะ ไม่รู้มันจะ แข็งมากเลยนะครับ ผมพยายามอยู่เนาะมัน นะครับ ดันลงมาอย่างนี้ นะครับแค่เลื่อนลงนี้นะครับ แค่นั้นเลย แล้วคราวนี้เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปก็แค่สอดนะครับ ตัว ฝักอันนี้เข้าไปด้านในนะครับ มันจะมีเป็นล็อกอยู่เห็นไหมฮะ ด้านข้าง ซึ่งอันนี้ก็จะมีเป็น ติ่งล็อกเหมือนกันนะครับ เวลาดันเข้าไปมันจะมีเสียงแก๊กนะครับ ลองดูเนาะ แบบนี้นะครับ ดันสุด นะครับ มันก็จะล็อก แล้วเราใส่มีดเข้าไป มีดสามารถสลับนะครับสำหรับคนถนัดขวาก็ใส่แบบนี้นะครับ แต่สำหรับคนถนัดซ้ายก็พลิกใบมีดนะครับสองมีดสามารถใช้ได้ทั้ง2คนถนัดซ้ายและถนัดขวา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายรัดที่ส้นมีดไม่ให้มีดหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจอีกที แบบนี้ก็จะแน่นหนาขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าตัวสายพกก็จะไม่มี เราก็ต้องใช้เมาส์นี่นะครับ ยึดอีกทีหนึ่งในกรณีที่เรายึดกับตัวสายเป้ MOLLE gear หรือว่าตัวถังรถตัวถังเรือ หรือว่าราวจับอะไรต่างๆนะครับ แบบนี้ก็จะแน่นหนาดีนะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ แกะอย่างนี้แล้วก็กระตุกนิดนึงนะครับ มีดก็เป็นอิสระแล้วสามารถออกมาใช้งานได้นะครับ นี่ก็เป็นมีด Mora Knife นะครับ รุ่น Kansbol นะครับ Multi Mount นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูกับรุ่นอื่นที่เคยรีวิวไว้แล้ว อันนี้เป็น Bushcraft Survival นะครับ ก็จะมีลักษณะซองที่ต่างกัน ทรงมีดด้ามมีดต่างกัน แล้วก็ความหนาของใบมีดนะครับ Bushcraft Survival หนากว่าด้วยนะครับ แต่ว่าน้ำหนักก็มากกว่า ใช้งานหนักกว่านะครับ แต่ความยาวใบมีดคล้ายคลึงกันใกล้เคียงกัน แต่ว่าคมมีดไม่เหมือนกัน แล้วก็ดีไซน์ grip กับดีไซน์การใช้งานก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ 2,500 กว่าบาทนะครับ แพงกว่าเพราะมีที่จุดไฟมีฝัก diamond ลับ แล้วปลอกก็อีกแบบหนึ่งตัวนี้ 2,250 นะครับ เป็น Mora Knife นะครับ รุ่น Kansbol นะครับ Multi Mount นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.